การผู้ชมมายามน้องป่าเนาะซึ่งเป็นเศร้ามงฮียู่เชตชนบทข้องเวล่าเ,เนาะซึ่งเป็นชนเผ่ามงเนาะไปติดตามกันเนาะว่าน้องเศร้าป่าสินะฮักไปกันเลยนะครับอยู่รอบรอบบ้านเนาะ องันบานเท่ามงเายกสมบรณ์โซบวลาวเนาะอากาศอากาศกำลังเย็นดีเนาะบุกั้นเราเนื่เราเข้าน่ะั้นได้จเดินกับขั้นที่หนึงบุคั้นเลยเออเดินเฮงขั้นหนึ่งนี่บ้านไม่เข้าขั้นเดี๋ยเขาเองใช่ไหมโอ้ เราเข้าขั้นตัวบุขั้นกับญาตเข้าเลยนะครับเขาเลยเนาะได้ลูกจะคนละห้าคนสื่อห้าคนเมียเด้เจ้าเมียเมียผู้เดียวผู้เดียวเนาะใส่เด้ยินดีโอ้ยูทูปสิ่นะครับมิจฉาทิยโอจะไม่เป็นเศร้านี่มีตูนผู้งามได้เนาะเป็นบ่โบงามโอ้เนาะ เดวลูกห้าคนลูกเศร้าเดยมีหัว่นละีบมาแล้วงยแสดงว่าพงงามเนาะมีหัวเยวมีหัวบ่นละเศร้าหัวมแลทีเออปมจองเป็นคือะไรแล้ววันแล้ววันแล้วยรันคอย้อยกินน้ำอะไรหน่ล่ะเช่ะ น่รอกนังหรอกเสียบ์กกินเี่ยมเราดีจังหรอแล้วนั่น้องสืยังกอซื้อซื้อปลาซื้อปลาดูน้องอาวั่อหนยังอ้เมื่อละืม่อปีอะไรเนี่ปเกาล่ะิเา่ะพอไปพ่อไปใช่ยมพี่น้องยำพี่น้องเนาะ น้องปา๋าอายุ19ปีอยู่บ้านน้ําส้มเนาะเออเปงนโสดอยู่เนาะีแฟนแล้วอีแฟนแล้วว่าอครบไรอแย่นี้น้องป๋าาน้ําส้มเด,ด้อกินเยลโรตีเข้านะ่ะอิ่มแล้วเออได้ๆๆแล้ว <c oughs> จะไปอุ้มไข่ให้ไ้ はい、はい